ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับก็ทักทายแอดมินแต่ละช่องด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมนำอ่าแนวทางลาวพัฒนามาฝากเหมือนเดิมเนาะลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะ ส่วน แนวทางวันศุกร์ ที่ผ่านมา เข้า สูตรที่ผมเอามาลงสองสูตรนั้นเข้าทั้งสองสูตรนะแต่ว่า มันจับคู่ไม่เข้า มันมาหลักร้อย อีกสูตรหนึ่งมาหลักร้อย อีกสูตรหนึ่งมาหลักสิบ หลักหน่วยไม่ตรง สูตรศูนย์หนึ่งเข้าที่เลขศูนย์ แล้วก็ เลขห้าตัววิ่งรูดผมให้สี่กับห้านะ ถ้าใครวิ่งรูด ก็คงปังก็คือสี่เอ้ยไม่ใช่ห้าเนาะห้า <laughs> เลขสี่ไม่มาก็คือมาที่เลขห้า ผมจับสี่ตัวให้งวดที่ผ่านมา ห้ากับ แปดมานะ <laughs> มันแยกกันมาแค่นั้นเองโอ้โห ออกแปดศูนย์ห้าสามอืม เอามาดูงวดนี้จะประกบคู่แล้ว work แล้วปังไหม สูตรสองสูตรนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมเนาะ สูตรแรกล่ะ แสนบวกหน่วยแล้วบวกสองคงที่สองบวกสามเป็นห้าบวกสอง เท่ากับ ได้เท่าไหร่ได้ เจ็ดเพิ่มอีกแต้มเป็นแปดอ้าวตัวเลขสองตัวเจ็ดกับแปดสองสูตรจะเอาอยู่ไหม สูตรน้องใหม่ไฟแรงของเราลงเป็นงวดที่สาม หลักพันบวกด้วยหลักสิบ ได้ แปดบวกห้าเป็นสิบสามก็ใส่สามเพิ่มอีกแต้มเป็นสี่ รอบนี้ได้สามกับสี่ สามกับสี่ผมให้เป็น ตัวเด่นประจำงวด วิ่งรูดบนล่างเหมือนเดิมนะ สามกับสี่มีแววมา ดูแล้วน่าจะประกบคู่แล้ว work นะผมว่านะสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด น่าจะ work <laughs> น่าจะมาแล้วสามกับสี่ผมว่าเด่นหวยไทยด้วยนะ แล้วหวยลาวมันออกก่อนเนาะออกวันที่หนึ่งหวยไทยเราเลื่อนไปเลื่อนไปออกวันที่สอง วันที่สองใช่ไหมสองพฤษภา สามกับสี่เจ็ดกับแปด ตัวเลขสวยนะมันเป็นเลขเด่นประจำอ่านี้เลยหวยไทยน่าจะมีประมาณนี้นะผมว่านะ สามกับสี่แล้วก็เจ็ดกับแปดต้องมีมา เพราะฉะนั้นหวยลาวมันก็ต้องอยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละ อ่ะ อยู่ใกล้เคียงกัน ผมขอเลื่อนลงนิดนึงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมองเห็นกันไหม อ่ะก็ประมาณนี้วิ่งรูดคือสามสี่ จับคู่ ผม จับให้ก็จะมี อ้าวรอบนี้ขอ work หน่อยนะ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะกลับตัวด้วยนะสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด แล้วก็จะมี หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ผมจับแบบนี้ให้ด้วยนะเลขหนึ่งกับเลขสองไม่แน่อาจจะมา อาจจะมาประกบกับหนึ่งสามหนึ่งสี่ เอามาดูชุดสามตัวก่อน ชุดสามตัวที่ผมให้ก็จะมี ผมวางเลข หนึ่งเป็นหลักร้อยนะ หนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่ง เจ็ดสี่ หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสี่ สี่ชุด คือชุดสามตัว สำหรับตัวเน้นผมเน้น สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ดสี่แปด สามกับสี่นี่แหละ ไม่รู้ตัวไหนจะมา ใจเอ็นเอียงไปทาง ไปทาง สามมากกว่านิดๆ <laughs> สามนิดๆเออ หนึ่งแปดสามเปล่า ไม่แน่นะ ใกล้เคียงกับหวยไทยหวยไทยน่าจะมีประมาณนี้แหละ หวยไทยผมว่าสามกับสี่ต้องมา หวยลาวก็น่าจะเหมือนกันสามกับสี่อ่ะ สามกับสี่วิ่งรูดสองตัวผมให้เลย วงให้สามกับสี่นะถ้าใครชอบแบบวิ่งรูดนะสามกับสี่จะประกบนี้เข้าไหม สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด ก็ลองนำไปพิจารณาดู ก็แล้วกันเนาะยังมีเวลาเนาะพรุ่ง วันนี้ผมลงเร็วด้วยฟ้าก็มืดแล้ว <laughs> ต้องรีบจบคลิปก่อนเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ